เมื่อสักครู่นี้พูดถึงเรื่องของ PM 2.5 ถึงแม้ว่าช่วงนี้เนี่ยฝนจะยังเยอะอยู่ฝุ่นไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ แต่ก็มีหลาย ๆ พื้นที่ที่เขาเตรียมการในเรื่องของการควบคุม PM 2.5 ด้วยนะครับ อย่างที่รองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีครับท่านก็ลงพื้นที่ไปติดตามการดำเนินการใช้จุลินทรีย์ย่อยสลายใบอ้อยแทนการเผานะครับ อันนี้เป็นวิธีเพื่อจะช่วยลดปัญหา PM 2.5 ครับ โดยท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีนายปรัชญาเปปะตังนะครับท่านรองผู้ว่าเนี่ยลงพื้นที่พร้อมกับคณะไปที่หมู่ 4 ตำบลน้ำสุด อำเภอพัฒนานิคม เพื่อไปติดตามผลการดำเนินงานในการใช้จุลินทรีย์ย่อยสลายใบอ้อย ซึ่งอันนี้เป็นหนึ่งในแนวทางลดการเผาในพื้นที่การเกษตร เพื่อลดปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 และเป็นการรักษาสิ่งแวดล้อมครับ โดยแนวคิดการใช้จุลินทรีย์ย่อยสลายใบอ้อยนี้นะครับเป็นของนายมนตรีบุญเปลี่ยนกำนันตำบลน้ำสุดที่ได้ทำการทดลองในพื้นที่ของตนเองจำนวน 5 ไร่ โดยพบว่าหลังจากที่ใช้จุลินทรีย์ไปเนี่ยใบอ้อยเริ่มย่อยสลายภายใน 1 เดือน เมื่อปลูกอ้อยใหม่เนี่ยต้นอ้อยก็จะโตเร็วแต่กอดี ดินนุ่มร่วนซุยด้วยเป็นประโยชน์ต่อการเพาะปลูกด้วยนะครับ ซึ่งจากการดำเนินการดังกล่าวก็ได้ผลดีกว่าการเผา เพราะว่าทำให้หนอนกอเนี่ยน้อยลง ดินอุดมสมบูรณ์ ลดปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 และที่สำคัญคือไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมด้วยครับ